สวัสดีครับพี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับวันนี้พี่โอมาชมภาพยนตร์ไทยเรื่องแมนสรวง ซึ่งเป็นหนังที่หลายคนรอคอยทางเมเจอร์เขาโฆษณาว่านี่คือภาพยนตร์ที่มียอดจำหน่ายตั๋วล่วงหน้าเยอะที่สุดในรอบ 20 ปีนะครับไม่รู้ว่าค่ายโฆษณาหรือว่าเมเจอร์โฆษณาแหละแต่ว่าก็เหมือนกันเรื่องนี้พี่โอได้รับเชิญไปชมในรอบสื่อมวลชนด้วยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองนะครับวันนี้วันที่ 24 สิงหาคมวันพฤหัสเป็นวันแรกที่หนังเข้าส่วนวันจันทร์นั้นก็คือวันที่ 21 นะครับเขาจัดรอบสื่อกันที่พารากอนซีนีเพล็กซ์ซึ่งพี่โอต้องขออภัยจริงๆที่เสียดายไปไม่ได้จริงๆครับก็คือเรื่องนี้เป็น ถ้าไปเนี่ยพี่โอจะเจอเพื่อนที่อยู่ในวงการละครเวทีมากเลยมีนี่คานทีครับพี่โอเคยแสดงละครของคานทีในเทศกาลละครกรุงเทพและนี่สายฟ้าพี่โอเคยแสดงละครร่วมกับสายฟ้า ตั้งหลายเรื่องสองคนนี้เป็นตัวเอกเป็น อะไรอะเป็นตัวประกอบเอกก็คือ นอกจาก4คนที่เขาเป็นดารานำแล้วเนี่ยเรื่องนี้มีดารานำอยู่4คนนะครับเพื่อนพี่โออดีตจะเรียกว่าอดีตเพื่อนเดี๋ยวจะฟังดูยังไงคนที่เคยเป็นเพื่อนกันในสนิทกันในสมัยที่แสดงละครเวทีด้วยกันเนี่ยมีรายชื่ออยู่ในรายชื่อนักแสดงสมทบลำดับที่2ที่3คือบทสำคัญมากนะครับก็เสียดายจะบอกให้ฟังว่าถ้าเราได้เข้าสู่วงการละครเวทีแล้วเนี่ย ต่อให้เราออกจากวงการละครเวทีเราก็หนีพวกเขาไม่พ้นนะครับพี่โอไม่ได้ดูรอบสื่อเรื่องนี้เพราะพี่โอก็ไปอยู่กับกลุ่มคนที่แสดงละครเวทีอีก ที่จริงเคยเดิมเคยเป็นกลุ่มเดียวกันทั้งหมดเลยแต่ก็แยกตัวกันไปตามภาระหน้าที่นะครับพี่โอไปร่วมแสดงละครเวทีกับกลุ่มละครคนทำคนดู ที่จังหวัดกำแพงเพชรก็เลยไม่ได้ไปรอบสื่อเรื่องนี้ซึ่งทั้งหมดเขาก็คือเพื่อนๆกันนั่นแหละเนี่ยพี่โอเห็นพี่จ๋าซึ่งพี่จ๋าโมรีวัน ซึ่งแสดงในเรื่องนี้ด้วยเป็นแม่แหวนนะครับเขาโพสต์ใน Facebook ว่าเรื่องนี้เป็นศูนย์รวมนักแสดงละครเวทีมันไม่ใช่แค่นั้นมันมีคนเก่งๆทั้งหมด เต็มไปหมดแล้วเรื่องราวมันก็ พี่โอว่าคนดูละครเวทีจะมีความสุขมากๆเพราะว่าเต็มไปด้วยนาฏศิลป์ศิลปะขั้นสูงของวงการละครไม่ว่าจะเป็นทุกรูปแบบที่แสดงบนเวทีนะครับรวมอยู่ในนี้เต็มไปหมดแต่ไอ้การรวมมากขนาดนี้บางที เราก็รู้สึกว่ามัน ตื่นตาตื่นใจเราอยากเห็นอะไรที่มากกว่านี้ไปอีกนะครับเพราะนานๆจะมีสักทีพี่โอตั้งแต่เกิดมาดูหนังไทยยังไม่เคยเห็นเรื่องไหนที่พี่โอดูแล้วจะเต็มอิ่มเท่านี้มาก่อนเลยเรื่องคะแนนไม่ต้องพูดถึงถึงแม้ว่าหลายๆคนอาจจะว่ามันมีอะไรขาดขาดเกินเกินไปมีอะไรที่เราอยากดูมากกว่านี้แล้วไม่ได้เห็นหรือมีอะไรที่ไม่สมควรได้เห็นแล้วเอามาเป็นส่วนเกินของหนังเนี่ยอันนี้พี่โอไม่ติดใจเลยพี่โอให้เรื่องนี้10เต็มครับ 10 เต็มแล้วอยากให้ทุกคนมาชมในโรงภาพยนตร์มาก ผลงานเป็นของบริษัท Be On Cloud นะครับ รู้สึกจะมีผู้กำกับ 3 คน นักแสดงนำ 4 คนเนี่ยเป็นตัวอาโปไมอาโปใช่ไหมที่เขามาจากซีรีส์วายอันนี้ก็เป็นส่วนที่อาจจะเป็นบางคนที่เขาไม่ได้ติดตามซีรีส์วายของนักแสดงนำเขาอาจจะเห็นว่ามันเป็นส่วนเกินก็คือหนังกล่าวถึงในสมัยรัชกาลที่ 3 แล้วในสมัยนั้นเนี่ยมีนางบำเรอเป็นบุรุษ เอ้ยเขาเรียกนายบำเรอป่ะบุรุษนะนายโลมไม่รู้พี่โอก็ไม่รู้ในหนังเรียกว่าอะไรเลยมัน มีสถานที่แบบนี้มีผู้ให้บริการแบบนี้แล้วหรือแล้วสมัยนั้นเนี่ยมีคนที่มีใจรักชอบ นายบำเรอแล้วหรืออันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่หนังเขาค้นคว้ามาแล้วนะแต่พี่โอ ก็ตรงนี้ไม่ได้จุดหักคะแนนนะครับเพราะคะแนนพี่โอไม่ได้หักอยู่แล้วให้10เต็มเพียงแต่ว่าเป็นข้อสงสัยว่า มีแล้วหรืออย่างไรหรือว่ามีเพื่อเอาใจกลุ่มคนที่รัก นักแสดงแฟนคลับซึ่งเป็นกลุ่มแฟนคลับซีรีส์วายนะครับ ถ้ามาชมตีตั๋วชมก่อน ซื้อบัตรชมภาพยนตร์ล่วงหน้าเนี่ยจะได้รับโปสเตอร์ขนาดนี้แล้วทุกๆที่นั่งนะครับที่นั่งหรือ2ที่นั่งจะได้รับโปสการ์ด การ์ดเซตจะเรียกโปสการ์ดก็มันก็ไม่ได้ใหญ่พออันนี้อาฮงเป็น หัวหน้าของแมนสรวง แมนสรวงก็คือสถานบันเทิงสถานบริการที่ยิ่งใหญ่ในสมัยนั้นนะครับสมัยปลายรัชกาลที่3เพื่อนๆน้องๆพี่ๆเนี่ยน่าจะรู้ว่าอดีตประเทศไทยของเราเนี่ยในรัชสมัยรัชกาลที่3เป็น รัชกาลที่ต้อนรับชาวต่างประเทศให้เข้ามาพำนักอาศัยพึ่งพระบรมโพธิสมภารจำนวนมากแล้วมีทั้งฝรั่งมีทั้งจีนนะครับและในช่วงปลายรัชกาลนี้จะขึ้นรัชกาลที่4พระจอมเกล้าก็จะมีกรณีของ พระปิ่นเกล้าที่เราเคยเห็นสะพานพระปิ่นเกล้าใช่ไหมนั่นน่ะสมัยนั้นเขาก็ถือว่าเป็นกษัตริย์อีกองค์หนึ่งนะครับซึ่งเหมือนกับว่าครองราชย์คู่กันแล้วก่อนที่จะถึงรัชกาลที่4เนี่ย ในปลายรัชกาลที่3ก็จะมีกลุ่มคนที่ฝักใฝ่แต่ละฝ่ายเขาก็จะจ้องแข่งขันชิงดีชิงเด่นกันประมาณนี้ซึ่งก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้สร้างเรื่องนี้อันนี้ผิดหรือถูกพี่โอต้องขออภัยนะเพราะว่าในหนังเขาก็บอกว่าตอนแรกเขาก็เล่าเรื่องเลยว่าในสมัยปลายรัชกาลที่3เป็นอย่างไรบ้างแล้วเขาก็ตบท้ายด้วยว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องแต่งขึ้นจากจินตนาการของผู้สร้างเท่านั้นนะครับพี่โอก็อ้าวแหมเรากำลังอ่านเพลินๆแล้วก็นั่นแหละเพื่อไม่ให้ไปกระทบกับบรรพบุรุษของใครเข้านะครับก็เลยเกิดมาเป็นเรื่องสนุกๆเช่นนี้ อ่ะดู นี่ดูชื่อรายชื่อนักแสดงเอาเองเลยก็แล้วกันนะครับพี่โอก็จะได้ไม่ต้องพูดมากเรื่องรายชื่อนักแสดง ถ้าได้ชม นี้นะครับมีโปสการ์ด ทั้งหมดสุ่ม9แบบอ๋อนี่อันนี้ตัวเอกของเรานะครับพี่โอได้รับมาทั้งหมด เป็นนายรำในแมนสรวง ซึ่งจริงๆแฝงตัวเข้ามาสืบราชการลับหนังออกแนว ตื่นเต้นระทึกขวัญคือเป็นทั้งดราม่าเป็นทั้ง musical ได้ไหมรำอย่างเดียวไม่ได้ร้องนับได้ปะ นับเรื่องการแสดงนี้ <laughs> ไม่แน่ใจนะครับแล้วก็เป็น ระทึกขวัญดีกว่านะครับออกแนว suspense สืบสวนสมัยนี้เขาเรียกว่าอะไร mystery ระทึกขวัญก็คือ thriller นะครับพี่โออาจจะผิดๆถูกๆบ้างนะถ้าเราเอาการ์ดทั้งหมดมาเรียงต่อกันมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมได้นะครับแต่ดูเหมือนว่าพี่โอจะได้มาทั้งหมด8แบบ เพื่อเอามาโฆษณาว่าท่านที่จะมาดูชมเนี่ยจะได้รับโปสการ์ดนี้นะครับท่านเลือกได้ ไม่ทราบว่าท่านละ1แบบหรือว่า2ท่านต่อ1แบบนะครับนี่คนนี้ก็เป็นคนสำคัญก็เริ่มต้นเนี่ย2คนนี้ถูกบังคับ ให้ มาสืบราชการเนื่องจากว่าเขาไปข้องเกี่ยวกับ คดีฆาตกรรมซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดที่ อ่อนของเรื่องไม่ใช่ว่าอ่อนหรอกก็คือเป็นจุดที่พี่โอไม่พอใจคนอื่นอาจจะว่าอ่อนไม่อ่อนก็แล้วแต่ แล้ว ไอ้คดีตรงนั้นมันหายไปเลยคดีที่ทำให้สองคนนี้ต้องเข้ามารับผิดชอบคดีนี้ที่ถูกบังคับมันเป็นคนละคดีกัน ก็เป็นไปได้หรือเปล่าว่า ทางเจ้านายเขาตั้งใจที่จะให้สองคนนี้เข้ามาสืบแล้วก็จงใจสร้างสถานการณ์แต่ไม่เห็นจะต้องทำขนาดนั้นเลยนะไม่เห็นจะต้องฆ่าคนเลย แล้วก็เรื่องการทะเลาะวิวาทเรื่องความสัมพันธ์กับตัวละครต่างๆในแมนสรวง ก็ ดูจะบางอย่างก็ดู ไม่มีเหตุการณ์ต่อเนื่องต่อจากนั้นนะครับคือมีความสัมพันธ์มีปูพื้นตัวละครบางตัวมาแล้วก็หายไปเฉยๆนะครับอย่างเช่นพี่เชิดศักดิ์ปทุมศรีสาครที่ ก็รู้จักกันอีกนอกจากสายฟ้า คานทีโมริวันเชิดศักดิ์ก็นั่นแหละพี่โอรู้จัก4คนแล้วนะในเรื่องนี้เอาเป็นว่า ไปดูกันดีกว่านะครับเรื่องนี้พี่โอจะไม่เล่าอะไรให้ฟังมากมาย อันนี้ต้องขอขอบคุณ เมเจอร์และ Be On Cloud ด้วยนะครับที่สร้างหนังที่เราน่าพอใจมากจนถึงขนาดนี้พี่โอดูหนังเรื่องนี้มีความสุขมากครับแล้วก็คิดว่าหนังสั้นเกินไปเนี่ยความจริงหนังมันก็2ชั่วโมงกว่าแล้วนะ แล้วก็ขอบคุณสถานที่นี้นะครับ Major Cineplex สาขา Promenade Cineplex ในที่นั่ง VIP นะครับถ้า สนใจอยากจะมานั่งสบายๆแบบนี้มีโซฟาพิงนะครับ แล้วก็ได้นั่งในโรงในชั้นบนสุดเลยคือชั้นโซฟาแล้วก่อนเข้าโรงก็จะมี การต้อนรับจากน้องๆพนักงาน มีน้ำดื่มนะครับ Welcome Drink มีขนมแบบนี้ สมัครเป็นสมาชิก VIP ได้นะครับ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 6,500 บาทเท่านั้น หรือจะมาเป็นครั้งคราวก็ที่นั่งคู่ละ 1,400 บาทเท่านั้นเองครับ สาขาอื่น อาจจะราคาแตกต่างกันออกไปนะครับ อันนี้ก็ต้องสอบถามทางโรงภาพยนตร์เอง มีผ้าอุ่นผ้าร้อนให้ด้วยเลือกได้ว่าจะเอาผ้าร้อนหรือผ้าเย็น มีกระดาษเช็ดมือ อันนี้สำหรับเวลากินขนมแล้วเลอะมืออะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เวลาเราซื้อข้าวโพดป๊อปคอร์นก็จะได้ด้วยเช่นกันนะครับ พี่โอไม่ขอพูดถึงเนื้อหาในนี้ อย่างมี spoil เท่าไหร่ก็บอกแค่ว่าเป็นหนังสืบสวน เพราะบอกเป็นหนังสืบสวนเนี่ยมัน spoil ไม่ได้อยู่แล้วไง จะเล่าให้ฟังอะไรนิดนึงหรือว่าเราจะใส่ความเห็นลงไป มันก็จะทำให้เกิดเงื่อนงำหรือทำให้เกิด เขาเรียก clue หรือว่าเบาะแสในความคิดของคุณผู้ชมนะครับ ดังนั้นพี่โอจะไม่พูด แต่สิ่งที่พี่โอพูดไปแล้วก็ขอพูดแค่นั้นว่ามันส่วนของความเป็นวายมีแค่เอาใจแฟนคลับเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเนื้อเรื่อง คือสมัยนั้นเขาก็เห็นว่าไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผู้ชายจะ รักกันเอง ก็ แต่ว่าไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญของเรื่องนี้ก็เลยไม่น่าว่าจะนับว่าเป็นหนังวายนะครับ ถึงแม้ว่าตัวละครเอกจะไม่มีนางเอกทั้ง 4 คนก็ตาม พี่โอขอบคุณคุณผู้ชมที่ชมมาถึงตอนนี้นะครับ คลิปนี้พี่โอบรรยายแบบไม่มีการตัดต่อเนื่องจากต้องการความไว เพราะว่าหนังเรื่องนี้ที่จริงแล้วเขาให้พี่โอชมตั้งแต่วันจันทร์แล้ว แต่พี่โอไม่ว่างเอง ขอบคุณเพื่อนๆทั้งหลายที่ ทำให้หนังเรื่องนี้ มีอะไรดีๆมากขนาดนี้นะครับ คิดถึงทุกคนเลยครับ คิดถึง ทั้งคานธีทั้งสายฟ้า เชิดศักดิ์โมลีวัน และคนอื่นๆที่พี่โออาจจะจำชื่อไม่ได้หรือว่าเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงชื่อนะครับ ก็ เป็นว่าเราหนีพวกเขาไม่พ้นจริงๆวงการละครเวทีเข้าแล้ว ต่อให้เราไปอยู่ที่ไหน เราก็ยังคงเห็นเพื่อนๆโลดแล่นอยู่ในวงการอยู่เสมอครับ พบกันใหม่คลิปอื่นๆขอบคุณครับ สวัสดีครับ